ทำยังไงพี่น้อง
สวัสดีจ้า มื้อนี้สุมกสิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดก้อยบักหอยพี่น้อง ก้อยบักหอยเชอรี่จ้า หอยเชอรี่ใส่บักนาวจ้า บีบบักนาวลงไป บักนาวจ้าพี่น้อง ใส่บักนาว ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่สิหลายๆมันจังหอมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่พริกป่นจ้า ใส่สิหลายๆเนี่ย น้ำปลาร้าจ้าพี่น้อง ใส่ผงชูรสจ้า ใส่น้ำปลาจังหน่อยพี่น้องย่านมันบ่นัว ใส่ผักจ้าพี่น้องผักที่เตรียมไว้ คนจ้าพี่น้องคนให้เข้ากัน พี่น้องก้อยบักหอย
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและก็ทางต่างประเทศสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกับสมซาพากินอีกตามเคยจ้าพี่น้อง พี่น้องจ้ามื้อนี้สมก็มีเมนูก้อยหอยจ้าพี่น้องก้อยบักหอยเชอรี่ หอยเชอรี่พี่น้อง มีใหญ่ๆ ใส่ผักหลายๆใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วเพิ่งตำเสร็จพี่น้องใหม่ๆเลย หอยเชอรี่ข้าวเหนียวจ้าพี่น้องบ่มีหม่องว่างว่างข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ ลงมือเลยเนาะจ้าเนาะพี่น้อง บักหอยพี่น้อง คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม ผักก็คือเก่าพี่น้อง ผักสะเดาจ้ะผักสะเดา มือก็ บ่ค่อยงามปานใด พี่น้อง ผักสะเดา ตั้งฉากใหม่พี่น้องที่เป็นขาวๆพี่น้อง พี่น้อง ทำยังไง กินผู้เดียวพี่น้องมัน อืม เอาตัวผู้พี่น้อง อืม ก็ อืมพี่น้องทำยังไง อืม แซ่บจ้ะ อืมพี่น้อง พี่น้องผักสะเดา มันจะแก่เลยพี่น้องมันดอกมันจะขูมันขูเลยมัน นั่งบ่หลาย ซี่พี่น้อง มังฮะ งามคัก พี่น้อง พี่น้องคำยังไง ก้อยบักหอยสนามปลา ก้อยใส่บักนาวพี่น้อง อืม ตัวผู้พี่น้อง ครับ คอมเมนต์ติชมเข้ามาได้เด้อพี่น้อง เนาะข้ามยังไง มาหอย โอเค อืม แบบ เนาะ ผัก <laughs> สะเดาพี่น้อง ผักสะเดา ก็บ่ขมปานใดพี่น้องพอกินได้ หัวไอ้ไงพี่น้อง เบิ่งหัวหอย หัวไอ้ไง แซ่บ อืมพี่น้อง ครับ ทำยังไงพี่น้อง อืม เอาให้เรา พี่น้อง ผัก แซ่บ หันหน้าไปหาไฟนี่เป็นที่แจ้งๆจังหน่อยนะพี่น้อง อยู่ห้องน่ะบ่มีกลางเว็นหรอกพี่น้องมีแต่กลางคืน ห้องมืด เปิดไฟตลอดข้อยสิเฮ็ดหยังอ่ะ นอนกลางเว็นกับปานกลางคืนล่ะพี่น้อง อืมเนี่ย คำเป็นไงพี่น้อง ครับ อืม ผักชี คำใหญ่ๆพี่น้อง อืม นี่นะผักสะเดา พี่น้อง อืม แซ่บหลายพี่น้อง ทำยังไงพี่น้อง ผักสะเดางามๆพี่น้อง หัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บ หัวหอย อืม ก็คือเรา อืม อ่ะแซ่บครับพี่น้อง จะข้ามก่อน อืม ครับ ข้างนอกแดดออกแล้วพี่น้อง ข้างนอกแดดออกแต่บ้านในห้องมืดนะพี่น้อง ผมเปิดไฟ แซ่บหลาย เป็นจั่งใดแน่พี่น้อง เขามาติชมได้เด้อจ้าคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี่ได้เลยจ้า อันใดบ่ดีบ่อันนี้ส้มก็สิพยายามปรับปรุง อันใดที่ เอฟ ซี เพิ่นขอมาแนวกินน่ะ ถ้าหาวัตถุดิบได้น่ะเดี๋ยวส้มก็สิจัดให้ตามคำขอเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ส้มก็สิลาพี่ลาน้องไปซะก่อนพบพ้อส้มในมื้อหน้า สวัสดีจ้า